โย่ ที่เด็ดเลขสวยกันนายภานุพงศ์ อ่ะมาพบกันอีกหนึ่งงวดนะครับ อย่าลืม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ภานุพงศ์ก่อนเลย ก่อนที่จะมาฟังตัวเลขสวยๆของภานุพงศ์ อย่าลืมนะว่ามันเป็นแค่แนวทางนะครับ งดดราม่านะครับ ชอบก็จัดขัดก็สวนนะครับ เลขทุกตัวมาจากเลขสถิติ ตัวไหนที่ภานุพงศ์เน้นแสดงว่าตัวภานุพงศ์ชอบนะครับ ใครจะซื้อกับภานุพงศ์ก็ได้นะครับ คอนเซปต์ของภานุพงศ์เลขของภานุพงศ์ตรงใจทุกท่าน ตัวไหนซื้อเลยครับ เอาที่ตรงใจของทุกๆคนนะครับ ซื้อเลย นะครับ เออไม่ใช่ว่า เอออันนี้ก็ไม่ใช่ทำไมมันเยอะจังเลขทำไมมันหลายหาง มันมาจากสถิติครับ ผมก็พยายามที่จะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดให้กับทุกๆคนนะครับ เพื่อจะเอา สิ่งเนี้ยไปตัดตัดสินใจในการ ซื้อเนาะซื้อลอตเตอรี่นะครับ เพื่อจะ มีเลขสวยๆกัน โอเคนะนะครับงดดราม่า ภานุพงศ์โดนหลายดอกซะเหลือเกิน อ่ะ <coughs> ที่เด็ดเลขสวยกันในภานุพงศ์อย่าลืมสิ่งสำคัญเป็นผู้ให้ก็คือกดไลค์กดแชร์ กด subscribe หรือใน TikTok กดหัวใจให้ภานุพงศ์ด้วย กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กันภานุพงศ์มาหาสถิติให้มาหาข้อมูลให้เพื่อให้ทุกคนตัดสินใจ เป็นข้อมูลในการตัดสินใจดีกว่านะครับในการซื้อลอตเตอรี่ซื้อเลขต่างๆเนาะ โอเคมาฟังกันเลยนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับ เมษายนนะครับหก หกห้าเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สถิติเลขออกวันศุกร์นะงวดนี้เลขออกวันศุกร์นะครับสถิติเลขกำลังวันของวันศุกร์ ก็จะเป็นห้าเป็นสี่เป็นสามนี่คือเลขกำลังวันเขานะครับ เดเด่นบนนะครับเด่นบนก็จะเป็นห้านะครับห้านี่ออกแปดครั้งแล้วก็เลขรองของเขาคือเจ็ดออกห้าครั้งนะครับเลขบนนะครับก็จะเป็นหนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า หก ห้า แปด ห้า เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปดแล้วก็เจ็ด ศูนย์ เลขล่างนะครับเด่นล่างนะครับ ก็จะเป็นสามรองก็เป็นแปดอย่าลืมกันสองไว้ล่ะนะครับเชื่อไหมว่าเลขล่างนี่ออกเท่ากันเลยห้าครั้งย้อนหลังห้าปีนะผมเอาสถิติห้าปีมาพูดให้ทุกคนฟังนะครับเลขเน้นสามตัวก็จะเป็นห้า เจ็ด สอง เก้า หนึ่ง ห้า ห้า แปด เจ็ด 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 สองใครเน้นกับภานุพงศ์ก็เน้นเลยนะครับเลขสองตัวล่างก็สาม แปด สาม ห้า สาม เจ็ด แปด สอง แปด เก้า แปด หกนะครับเลขส่วนตัวภานุพงศ์ก็จะเป็นหนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า แปด หก สาม ห้า สอง แปด สาม แปดแล้วก็สอง เจ็ด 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 สอง เน้นเจ็ด เจ็ด สองเลขส่วนตัวภานุพงศ์ภานุพงศ์ชอบมากเลยเจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง ถ้าเบิ้ลก็จะเป็นสอง สองอ่ะขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆในวันที่หนึ่งเอาไว้ไปใช้สงกรานต์กันปังๆไปแล้ว